ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ปรบมือให้น้ำอิงหน่อยค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าครูให้ปรบมือทำไม ไม่รู้ เพราะว่าน้ำอิงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียน น้ำอิงรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นักเรียนว่าการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดีไหม ดี น้ำอิงเนี่ยรู้จักหารายได้ด้วยตัวเองด้วยการขายของออนไลน์นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนำน้ำอิงเป็นตัวอย่าง
น้ำอิง เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เธอไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งในระดับท็อปๆของห้อง แต่เป็นลูกแม่ค้าที่มีสายเลือดแม่ค้าเข้มข้นเชียวล่ะ เพราะเธอเปิดร้านค้าขายของออนไลน์ด้วยตัวเองตั้งแต่ชั้นม สอง และมีรายได้เป็นของตัวเองตั้งแต่เด็กๆ จึงเป็นที่รักของพ่อแม่และคุณครูอย่างมากเลย
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่สั่งซื้อไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากได้โทรศัพท์ใหม่จัง เครื่องนี้ก็จะพังและ อุ้ยโทรศัพท์ร้านนี้ถูกมากอ่ะ งั้นฉันสั่งแล้วละกัน
จัดไปเลยค่ะ คุณเพื่อน
โอเคงั้นสั่งเลย
สั่งเลย
สั่งเลย สั่งเลย สั่งเลย
เมื่อไหร่จะมาส่งสักทีนะ รอนานแล้ว
โอ้ห้าวันแล้วยังไม่มาส่งสักที
เฮ้ยปายโทรศัพท์ที่สั่งไปอ่ะมันยังไม่มาส่งเลยหลายวันแล้ว
หรือว่าเองจะโดนหลอกอิง
ข้าต้องโดนหลอกแน่ๆเลยอ่ะ
งั้นถ้าเกิดว่าเองโดนหลอกเราลองไปถามคนแถวๆนี้ดูไหมเผื่อว่าจะมีใครรู้จัก
ก็ได้งั้นเราลองไปถามเขาดู
เธอเธอรู้จักคนนี้ไหมอ่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ พี่คะพี่คะรู้จักคนในรูปนี้ไหมคะ
อ๋อขอโทษด้วยนะคะพอดีไม่รู้จักอะค่ะ
เฮ้ยนี่ไงน้องลองถามน้องดู
อยู่เยอะเลย
รู้จัก
น้องคะน้องคะรู้จักคนในรูปนี้ไหมคะ
อ๋อรู้จักครับรู้จักครับทำไมล่ะครับ
คือพอดีคนในรูปนี้ค่ะเขาโกงเงินเพื่อนพี่ไปค่ะน้องพอจะช่วยพี่ได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับช่วยได้ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
โอเคค่ะไปค่ะ
นี่ไงนี่ไงพี่คนนี้นี่ไง
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาไปต่อว่าซะหน่อยแล้ว พี่พี่มาโกงเงินเพื่อนหนูทำไมอ่ะ
ใช่ใช่พี่มาโกงเงินหนูทำไมอ่ะ
พี่มาหลอกขายของให้เพื่อนหนูทำไมอ่ะพี่ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อ่ะ
ใจเย็นก่อนน้องมีเรื่องอะไรกัน
ก็พี่อ่ะสร้างเฟซไปหลอกขายของให้เพื่อนหนูอ่ะ
ตอนไหนมีมิจฉาชีพหรือเปล่า
ไม่รู้แหละแต่คนในรูปมันเป็นพี่จริงๆนะ
ก็พี่มาโกงเงินหนูอ่ะเนี่ยไงรูปพี่
อ๋อรูปพี่ก็จริงแต่ไม่ใช่ชื่อเฟซพี่พี่มีหลักฐานนะครับ
ไหนเอามาดูสิพี่
นี่
เฮ้ยไม่ใช่ชื่อพี่เขาจริงด้วยว่ะ
อืมไม่ใช่ชื่อพี่เขาจริงด้วย
เห็นไหมไม่ใช่ชื่อเฟซพี่ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
หนูขอโทษนะพี่
จริงๆค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับระวังกันด้วยครับมิจฉาชีพมันเยอะครับ
ค่ะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
มิจฉาชีพก็เยอะจริงๆนะ
เฮ้อ หาตัวไม่เจอสักที มิจฉาชีพคนนี้ หาตัวยากจริงๆเลย
เฮ้ยอิง ดูที่สลิปการโอนหรือยัง
ใช่สิ ทำไมเรานึกไม่ถึงเนี่ย งั้นเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ย ได้เบาะแสแล้ว ไปกัน
เอ๊ะฉันว่านามสกุลนี้มันคุ้นๆนะ นี่ไงนามสกุลศรีจันทร์เหมือนในสลีปเป๊ะเลย
ฉันว่านะ โฟกเพื่อนเราต้องเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพแน่ๆเลย
งั้นเราไปถามโฟกกัน
ปะ โฟกโฟกโฟกรู้จักคนที่ชื่อกฤษณะศรีจันทร์ไหม
อ๋อ น้องชายเราเอง มีอะไรหรือเปล่า นั่งก่อนสิ
คือน้ำอิงอะไปซื้อโทรศัพท์มาใช่ไหม
ต้า ออกมาพี่หน่อยเร็ว
ครับพี่เราไปครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่
ยิงกับปายบอกพี่ว่าเอ็มโกงเงินเขาเอ็มโกงเงินเขาทำไม
ผมไม่ได้โกงนะครับพี่ ผมว่าน่าจะเป็นมาร์คเพื่อนพี่มากกว่า มันมาขอใช้บัญชีผมอยู่ตอนนี้ มันให้ค่าจ้างผมมาต้องห้าร้อย ผมเลยให้มันยืมไปก่อน มันบอกว่าญาติมันจะโอนเงินมาให้ แต่มันไม่มีบัญชี ผมเลยให้มันไป แต่ผมไม่คิดเลยมันจะไปทำแบบนี้อะพี่
ฮะ ไอ้มาร์ค